เครื่องปั่นน้ำผลไม้รุ่น Super Blend 2 ก่อนการใช้งาน ควรถอดโถออกล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้วเช็ดให้แห้ง นำโถวางลงบนฐานมอเตอร์ เครื่องพร้อมใช้งาน วิธีการใช้งาน วางเครื่องบนพื้นราบและแห้ง เสียบปลั๊กไฟ สวิตช์เปิดปิดออกแบบให้ใช้งานง่าย โยกขึ้นเปิด โยกลงปิด เลือกระดับความเร็ว High ความเร็วสูง Low ความเร็วต่ำ แนะนำให้ใส่น้ำหรือของเหลวร่วมกับการปั่นน้ำแข็งก้อนเสมอ หากต้องการใส่กล่องเก็บเสียงให้ใช้โถ 1.5 ลิตร
เมนู Blueberry Smoothies
ใส่ส่วนผสมที่ต้องการ การทำความสะอาด ทำความสะอาดโถปั่น ใส่น้ำอุ่น 750 มิลลิลิตร แล้วใส่น้ำยาล้างจานเล็กน้อย ปิดโถปั่น เปิดเครื่อง กดปุ่มโลให้ใบมีดปั่น 10 วินาที นำโถล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วเช็ดให้แห้ง ทำความสะอาดฐาน ฐานรองโถ และฐานมอเตอร์ ใช้ผ้านุ่มชุบน้ำบิดหมาดเช็ดให้สะอาด ห้ามจุ่มฐานมอเตอร์ลงในน้ำเด็ดขาด ระวังใบมีดขณะทำความสะอาด ไม่ควรจุ่มโถลงในน้ำหรือแช่น้ำ เพื่อให้ใบมีดมีอายุใช้งานยาวนานขึ้น เครื่องปั่นน้ำผลไม้ Super Blend 2